ก็เฮอยู่นานแล้วนะหลายปีแล้ว แล้วก็เลยเขาก็ ถ่ายรูปมั่งขอหวยมั่ง เนี่ยความเชื่อชาวบ้านแล้วก็คนบางคนก็เขาก็ถูกหวย ปีที่แล้วอ่ะถูกประมาณงวดหรือสองงวดนะ แล้วก็ปีนี้เขาไม่ได้ขอ
นานแล้วครับมันขึ้นไม่มีใครทำ เขากลัวอันตราย
เพราะว่าเหมือนคล้ายๆฤาษีนั่งฤาษีนั่งอยู่อะ ดูเสียนดูอะไรเหมือน
โค้งนะ
นั่นน่ะ
ก็มีคนมานะ
ที่เนี่ยมาไว้กันเนี่ย เนี่ยทำไมพื้นทำไมไม่กินเนี่ยผมอยากจะรู้ว่าทำไมไม่กินพื้น ใช่ไหมอยู่มากี่สิบปีแล้วพื้นอยู่ใช่
ไม่กินอ่ะ
เขาก็อยู่อย่างเงี้ย ไม่มีใครทำอะไร คน
คนหวยเลยไง
คนไปดำถูกรางวัลที่สองไปใบธรรมดาถ้าปวกนั่นนั่นนั่นกินหมดแล้วข้างบนเนี่ยใช่ไหม ถ้าปวกกินไม้กินอะไรนี่ไม่กินเลยอ่ะ อยู่อาศัยร่มแท้ๆเลย เนี่ยเป็นเสียงเนี่ย แต่ตรงช่วงนี้มันเมื่อก่อนมันเป็นรูปร่างคล้ายๆเลยแต่นี้มัน โดนน้ำฝนมั่งอะไรมั่งมัน
โอ้โหข้างล่างข้างล่างก็ไม่ถึงอ่ะข้างล่างก็ไม่ถึงไม่มี
รุ่ยไปหมดแล้ว ข้างล่างก็ขาดหมดแล้ว
น่ะ ขาดหมด
มันขึ้นมานั่งรออยู่บน พื้นศาลาเฉยๆเลยเนี่ย แล้วก็ เมื่อก่อนน้ำมันท่วมก็ไม่เห็นมันไปไหนเลยน้ำท่วมมันน่าจะละลายใช่ไหม นี่ไม่ละลายเลยอ่ะ ผมก็อยากจะเชิญชวนมาดูจอมปลวกที่นั่งบนศาลาเนี่ยไม่แตะพื้นแต่นั่งบนศาลาเฉยๆมาสิบกว่าปีแล้วครับบนก็ไม่กินไม่แตะต้องเลยได้แต่นั่งอยู่เฉยๆครับ ผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมท่านไม่เขาไม่กวนพื้นกวนข้างบน เหมือนคล้ายๆรูปฤาษีท่านนั่งอยู่เฉยๆบำเพ็ญ กุศลอะไรอย่างเงี้ยแหละครับ